สุริยนต์ยาม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังของเสียงเพลงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือแบบว่าพลังที่มันดูเหมือนจะทลายกำแพงต่างๆ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษา เชื้อชาติ หรือว่าวัฒนธรรม
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ดนตรีนี่คนมักจะบอกว่าเป็นภาษาสากลเนาะ เพราะมันสื่อสารเรื่องอารมณ์ความรู้สึกได้เลย
ครับครับ
แม้บางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเนื้อร้องทั้งหมด หรือว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมเบื้องหลังก็ได้ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองดูแนวคิดนี้ให้ลึกขึ้นอีกหน่อย ผ่านเรื่องราวของศิลปินไทยคนหนึ่งที่เรามีข้อมูลอยู่ ก็คือ ต้นข้าวสุปรียาครับ
ค่ะ
แหล่งข้อมูลบทความที่เราได้มาเนี่ยให้มุมมองเกี่ยวกับเธอที่น่าสนใจทีเดียว ภารกิจเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเสียงเพลงของต้นข้าวเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า soft power ได้ยังไง และมันมีความหมายยังไงกับภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาโลกนะครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง soft power ที่หลาย ๆ ครั้งเรามักจะนึกถึงนโยบายระดับประเทศ หรือไม่ก็อุตสาหกรรมบันเทิงใหญ่ ๆ ไปเลย
ใช่ใช่
แต่กรณีต้นข้าวจากข้อมูลนี้ดูเหมือนจะแบบว่ามีความแตกต่างออกไปนะคะ
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเน้นจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ คือ เขาบอกว่าพอต้นข้าวร้องเพลงเนี่ยนะฮะผู้ฟังไม่ได้มองแค่ว่าเออเป็นศิลปินคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่กลับสัมผัสได้ถึงสิ่งที่บทความเขาเรียกว่าหัวใจของคนไทย
อา
ความอ่อนโยน ความอบอุ่น ความจริงใจอะไรแบบนั้น
โห
จุดนี้แหละครับที่ผมว่ามันเป็นแก่นที่เราจะมาขยายความกันวันนี้
ค่ะ การสื่อสารไปถึงระดับนั้นได้นี่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเทคนิคนะคะ
ครับ
หรือแค่เพลงเพราะมันคือการส่งแบบว่าตัวตนทางวัฒนธรรมออกไปด้วยพร้อมเสียงเพลง ซึ่งทำได้ไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่มาจากวัฒนธรรมอื่น
ใช่ครับ
แต่ข้อมูลบอกว่าเธอทำได้ แล้วก็ทำได้เป็นธรรมชาติมากด้วยค่ะ
กันนิดหนึ่งนะครับ คือในที่นี้เราจะเน้นไปที่ว่า วัฒนธรรม โดยเฉพาะเสียงเพลงของต้นข้าวเนี่ย มันสร้างอิทธิพล สร้างการรับรู้ดีๆ ในระดับนานาชาติยังไง
ค่ะ
ซึ่งมันจะต่างจากการใช้อำนาจแข็งๆ อย่างการเมืองหรือเศรษฐกิจไปกดดันเขา
ค่ะ เป็นการวางกรอบที่ดีเลยค่ะ จะเข้าใจว่าพลังที่เกิดขึ้นนี่มันแบบว่ามีลักษณะเฉพาะยังไง แล้วที่สำคัญนะคะ แหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นความพิเศษอีกอย่างด้วย
ครับ
คือ soft power ในกรณีนี้เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างหรือว่าแบบผลักดันจากองค์กรใหญ่โตหรือนโยบายรัฐโดยตรงเลยนะคะ
อ๋อ
แต่เหมือนกับว่ามันเกิดจากคนตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่มีแค่ความเชื่อมั่นในเสียงเพลงตัวเอง กับความสามารถที่จะสื่อสารความเป็นไทยออกไป
ประเด็นคนตัวเล็กนี่น่าสนใจมากเลยครับ มันท้าทายความคิดเดิมๆเลยนะ ที่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ต้องมาจากแคมเปญใหญ่ๆ ต้องลงทุนมหาศาล
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นศักยภาพของพลังที่มาจากระดับรากหญ้าจริง ๆ พลังของคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความสามารถ มีความมุ่งมั่น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความจริงใจ มันสามารถค่อยๆ ก่อตัวแล้วก็แผ่อิทธิพลออกไปได้แบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีนี่ดูเหมือนจะชี้ว่าความจริงใจนี่แหละค่ะ เป็นอาวุธสำคัญของต้นข้าวเลย
มีภาพเปรียบเทียบหนึ่งในเนื้อหาที่ผมว่าสวยดีนะ แล้วก็สื่อความหมายได้ชัดเจนมาก เขาเปรียบเสียงของเธอเหมือนกับสายน้ำเล็กๆ ที่ค่อยๆ ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่
อือหือ
มันช่วยชะล้างความแตกต่างหลายๆ แล้วก็เชื่อมโยงผู้คนด้วยความเข้าใจ ความรู้สึกร่วมกัน
เป็นภาพที่ทรงพลังมากค่ะ มันสะท้อนอิทธิพลที่ไม่ได้เกิดแบบปุ๊บปั๊บทันทีเนาะ
ครับ
แต่เป็นการค่อยๆ ซึมลึก ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัว ช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนพลังธรรมชาติเลยค่ะ ที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ได้ในระยะยาว
ใช่ใช่
เสียงเพลงเธออาจจะไม่ได้ดังกระหึ่มทั่วโลกทันที แต่ค่อยๆ สร้างความผูกพันความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นกระแสที่ใหญ่ขึ้นได้
เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกประเด็นแรกที่แหล่งข้อมูลเขาให้ความสำคัญกันเลยดีกว่า เรื่องภาพแทนความเป็นไทยที่สะท้อนผ่านการแสดงของต้นข้าว
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากในแง่ของการสื่อสารข้ามวัฒนธรรมเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลเขาบรรยายว่า ไม่ว่าเธอจะแสดงบนเวทีไหนนะฮะ จะเป็นหอประชุมหรูๆในต่างประเทศ หรือเวทีงานวัดเล็กๆ ตามต่างจังหวัดเนี่ย ท่าทีของเธอจะมีความสงบ นอบน้อม แต่ก็แฝงไว้ด้วยความมั่นใจ
อืม ค่ะ
สิ่งนี้มันสื่ออะไรออกไปบ้างครับในมุมของ Soft Power
องค์ประกอบพวกนี้สำคัญมากเลยนะคะ ความสงบนอบน้อมในการแสดงออกเนี่ย กิริยาท่าทางที่ไม่แข็งกระด้าง น้ำเสียงที่ถ่ายทอดความรู้สึกอย่างจริงใจ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการแสดงความเคารพต่อผู้ชมเสมอ
ครับ
ไม่ว่าผู้ชมจะเป็นใครมาจากไหน สิ่งเหล่านี้มันรวมกันแล้วสร้างประสบการณ์ที่มันมากกว่าแค่การฟังเพลงนะคะ
อือฮึ
แหล่งข้อมูลบอกว่ามันทำให้ผู้ฟังโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณของความเป็นไทย
จิตวิญญาณความเป็นไทย
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะหาไม่ได้ง่าย ๆ จากสื่ออื่น ๆ นะคะ
แล้วพอผู้ฟังสัมผัสถึงจิตวิญญาณความเป็นไทยได้ มันส่งผลยังไงต่อตัวตนของต้นข้าวในสายตาพวกเขาล่ะครับ
มันเหมือนเป็นการยกระดับบทบาทของเธอไปเลยค่ะ จากแค่ศิลปินคนหนึ่ง
อือฮึ
กลายเป็นเหมือนภาพแทนของวัฒนธรรมไทยที่มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ บทความใช้คำว่า เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนิดหน่อยค่ะ
แปลกใจไงครับ
ก็เพราะว่าดนตรีลูกทุ่งเนี่ยเรามักจะมองว่าเป็นดนตรีเฉพาะกลุ่ม มีความเป็นท้องถิ่นสูงมากๆ ใช่ไหมคะ
ครับ ก็จริง
อาจจะฟังดูซับซ้อนหรือไม่คุ้นหูสำหรับชาวต่างชาติ แต่แหล่งข้อมูลกลับบอกว่า ในกรณีต้นข้าวเนี่ย ความเรียบง่ายตรงไปตรงมาของเนื้อหาทำนองบวกกับวิธีการนำเสนอที่จริงใจของเธอ
อือฮึ
ทำให้ดนตรีลูกทุ่งกลายเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มันข้ามข้อจำกัดเรื่องภาษา วัฒนธรรมไปสู่ความรู้สึกร่วมของมนุษย์ได้เลย
หมายความว่าพลังจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนทางดนตรีหรือ production อลังการ
ใช่ค่ะ
แต่อยู่ที่ความสามารถในการสื่อสารแก่นแท้ของวัฒนธรรม แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกผ่านแนวดนตรีนั้นๆ อย่างแบบซื่อสัตย์
ตรงประเด็นเลยค่ะ ความเรียบง่ายกับความจริงใจที่สัมผัสได้เนี่ยแหละค่ะ ที่แหล่งข้อมูลดูเหมือนจะเน้นย้ำว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับ
มันทำให้สารที่ต้องการสื่อเนี่ยเข้าถึงใจคนฟังได้ตรงๆ ไม่ต้องตีความซับซ้อน ไม่ต้องปรุงแต่งจนเกินไป มันคือการสื่อสารความเป็นมนุษย์ ผ่านทำนองเรื่องราวแบบไทยๆค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ มันก็นำมาสู่คำถามต่อไปว่า แล้วเธอเชื่อมโยงความเป็นไทยนี้กับโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ยังไง
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่อีกองค์ประกอบสำคัญ นั่นคือ พลังการฟัง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เพราะปกติเรามักจะคิดเรื่องการส่งออกวัฒนธรรมเนาะ คือเน้นพูดเน้นนำเสนอฝ่ายเดียว
แหล่งข้อมูลนำเสนอแนวคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพยายามให้คนอื่นมาฟังเรา แต่คือการที่เราต้องเปิดใจฟังโลกกลับคืนด้วย ไม่ใช่แค่เพราะร้องเพลงเพราะ แต่เพราะเธอแสดงให้เห็นถึงความเปิดกว้าง ความเข้าใจในความหลากหลาย แล้วก็ความสามารถในการทำงานร่วมกับศิลปินจากพื้นเพที่แตกต่างกันได้
ครับ
เธอกลายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมไม่ใช่กำแพงที่แสดงแต่ความเป็นตัวเองค่ะ
มันเหมือนกับการสร้างความไว้วางใจ ความสัมพันธ์ที่ดี ผ่านการแสดงความเคารพ ความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วบทความก็ขยายความไว้น่าสนใจว่าทำไมศิลปินที่ฟังเป็น ถึงมักจะเป็นศิลปินที่พูดกับใจคนได้จริง
หืม
เพราะการฟังอย่างลึกซึ้งหรือ deep listening เนี่ย คือจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจคนอื่น ไม่ใช่แค่เข้าใจภาษา แต่เข้าใจความรู้สึก ความคิด ความฝัน หรือความเจ็บปวด
ครับ
พอเกิดความเข้าใจหรือ empathy แล้วเนี่ย การสื่อสารหรือสร้างงานออกมา มันก็จะสะท้อนความเข้าใจนั้น แล้วก็สามารถสัมผัสหัวใจผู้ฟังได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดสิ่งที่ตัวเองอยากพูด หรือสิ่งที่คิดว่าตลาดต้องการค่ะ
เหมือนการคุยกันที่ดีเลยนะครับ ต้องมีทั้งพูดดีแล้วก็ฟังอย่างตั้งใจ ถึงจะเข้าใจกันได้จริง
หลักการเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งในบริบท Soft Power เนี่ย การสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ความรู้สึกแบบเนี้ยมันมีพลังมากกว่าการโฆษณาชวนเชื่อ หรือการนำเสนอภาพลักษณ์ฉาบฉวยนะคะ
ๆ ครับ
เพราะมันสร้างความผูกพันที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนกว่า
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ งั้นเรามาถึงประเด็นสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลพูดถึงกันครับ เรื่องแก่นแท้และผลกระทบของเสียงเพลงต้นข้าว มีประโยคหนึ่งในเนื้อหาที่ผมว่าคมคายมาก สรุปแนวคิดได้ดีเลย เขาบอกว่า โลกไม่ต้องการเสียงที่ดังที่สุด แต่ต้องการเสียงที่ซื่อสัตย์ที่สุด
โอ้โห เป็นประโยคที่ทรงพลังแล้วก็ท้าทายความคิดยุคนี้มาก ๆ เลยนะคะ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง การแข่งขัน การโฆษณา เรียกร้องความสนใจ
ใช่ครับ
การที่แหล่งข้อมูลกลับมาเน้นเรื่องความซื่อสัตย์หรือความจริงแท้ authenticity เนี่ย มันสะท้อนถึงคุณค่าที่อาจจะถูกมองข้ามไปนะคะ
แล้วจากข้อมูลที่เรามีอะไรคือสิ่งที่ทำให้เสียงของต้นข้าว จึงถูกมองว่าเป็นเสียงที่ซื่อสัตย์ล่ะครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ มันเป็นผลรวมของหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งการแสดงออกความเป็นไทยอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เสแสร้ง ไม่สร้างภาพ
ครับ
การผสมผสานวัฒนธรรมที่ทำอย่างเคารพ เข้าใจ ไม่ใช่การฉกฉวย
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญคือการสื่อสารที่ดูเหมือนออกมาจากใจจริง ไม่ใช่การผลิตซ้ำตามสูตรสำเร็จเพื่อเอาใจตลาดอย่างเดียว ปัจจัยพวกนี้รวมกันทำให้เสียงและการแสดงออกของเธอ ถูกมองว่ามีความจริงแท้ไม่ปรุงแต่งค่ะ
แล้วความซื่อสัตย์หรือจริงแท้เนี้ยมันส่งผลยังไงในบริบท soft power ครับทำไมมันถึงสำคัญ
ในมุมของ Soft Power ความซื่อสัตย์นี่แหละค่ะที่เป็นบ่อเกิดของความน่าเชื่อถือ และก็ความไว้วางใจ trust
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญมาก ๆ ของการมีอิทธิพลทางความคิดและวัฒนธรรมในระยะยาว คือคนเราจะเปิดใจรับฟังยอมรับอิทธิพลจากแหล่งที่เรารู้สึกว่าจริงใจ น่าเชื่อถือมากกว่าแหล่งที่ดูเหมือนมีการโฆษณา หรือมีวาระซ่อนเร้น
ใช่ใช่
ดังนั้นการที่เสียงต้นข้าวถูกมองว่าซื่อสัตย์มันจึงเป็นพลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ค่ะ
คือเป็นการนำเสนอตัวตนวัฒนธรรมอย่างที่เป็นจริง ๆ ไม่ใช่ภาพสันที่สร้างมาเพื่อขาย
ถูกต้องค่ะ และสิ่งนี้เองที่นำไปสู่สิ่งที่บทความเรียกว่าเป็นของขวัญจากประเทศไทยสู่โลก
ของขวัญ
ใช่ค่ะ เสียงเพลงเธอไม่ได้เป็นแค่การแสดงความสามารถหรือสินค้าทางวัฒนธรรมเพื่อส่งออก แต่ถูกมองในฐานะที่เป็นตัวแทนนำเสนอสิ่งดีๆ คุณค่าความรู้สึกจากวัฒนธรรมไทย ไปสู่คนทั่วโลก เป็นเหมือนสะพานของความเข้าใจที่เชื่อมคนจากต่างที่มา แล้วก็สามารถสร้างความอบอุ่นในใจมนุษย์ได้ค่ะ
ฟังดูเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ การเป็นของขวัญ เป็นสะพาน แล้วก็สร้างความอบอุ่นในใจคนได้ด้วยเสียงเพลง
ใช่ค่ะ แล้วผลกระทบสำคัญในระดับสากลตามที่ข้อมูลชี้ให้เห็นก็คือ การสร้างการรับรู้ การจดจำที่ชัดเจน
อืม
พอคนในส่วนต่างๆของโลกได้ยินเสียงนี้ บทความสรุปไว้น่าสนใจว่า เมื่อโลกได้ยินเสียงนี้ เขาจะรู้ว่านี่แหละคือประเทศไทยในรูปของเสียงดนตรี มันคือการสร้างแบรนด์ Identity ที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นบวกให้กับประเทศ ผ่านสื่อกลางที่เป็นสากลแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างดนตรีค่ะ
เป็นการสร้างแบรนด์ประเทศไทยที่ทรงพลังมากจริง ๆ โดยไม่จำเป็นต้องไปตะโกนแข่งขัน แต่ใช้ความซื่อสัตย์ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมเข้าสู่แทน
ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าพลังที่นุ่มนวลหรือ soft power บางครั้งก็มีอานุภาพที่ลึกซึ้ง และยั่งยืนกว่าพลังที่แข็งกร้าวหรือเสียงที่ดังที่สุดเสมอไปนะคะ
ครับ
ความอ่อนโยน ความจริงใจ สามารถเอาชนะใจคนได้ในแบบที่อำนาจแบบอื่นทำไม่ได้
ครับ จากการที่เราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ เรื่องพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่มาจากศิลปินอย่างต้นข้าวสุปรียา คือมันมีลักษณะเฉพาะที่น่าสนใจ คือมันเป็นพลังที่มาจากฐานรากจริง ๆ ไม่ได้ถูกสร้างจากโครงสร้างอำนาจใหญ่ๆ
ค่ะ
มันถูกขับเคลื่อนด้วยความซื่อสัตย์ในเสียงเพลง ในตัวตน การเป็นตัวแทนวัฒนธรรมที่ไม่ได้มาจากการแต่งตั้ง แต่เกิดจากการยอมรับความรู้สึกร่วมของผู้คน
อือฮึ
และหัวใจสำคัญคือมันเกิดจากความเข้าใจในพลังของการรับฟังซึ่งกันและกัน การเปิดใจเรียนรู้จากโลกภายนอก ไม่ใช่แค่พยายามพูดหรือนำเสนอแต่ฝ่ายเดียว
สรุปได้ครอบคลุม เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ กรณีต้นข้าวตามข้อมูลนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ แล้วบางทีพลังที่ดูเหมือนจะเล็กๆ นุ่มนวลมาจากความจริงใจนี่แหละที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างความเข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงผู้คนในระดับโลก ได้อย่างลึกซึ้ง ยั่งยืนกว่าที่คิดค่ะ
และเพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยของเราวันนี้นะครับ มีข้อคิดหนึ่งที่ดึงมาจากแหล่งข้อมูล ซึ่งผมคิดว่ามันทิ้งท้ายได้น่าสนใจ ชวนให้เรากลับไปคิดต่อได้ดีเลยครับ
น่าสนใจค่ะ เป็นข้อคิดเกี่ยวกับอะไรคะ
ข้อคิดนั้นกล่าวไว้อย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่พลังที่เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบในทันที แต่คือเสียงที่ทำให้คนฟังรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แม้อยู่ไกลกันคนละซีกโลกก็ตาม
โอ้โห เป็นคำที่กินใจมากเลยค่ะ มันไม่ได้พูดถึงอำนาจ อิทธิพลทางการเมือง เศรษฐกิจเลยนะคะ แต่พูดถึงแก่นแท้ของพลังทางวัฒนธรรมเลย
ครับ
นั่นคือความสามารถในการสร้างความรู้สึกผูกพัน connection ความอบอุ่นใจ แล้วก็ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แม้ว่าจะมีความแตกต่างทางกายภาพ ภาษาหรือวัฒนธรรมกั้งอยู่ก็ตาม
ใช่เลยครับ มันทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราคิดต่อว่า อะไรคือเสียงในความหมายกว้างๆหรือการแสดงออกทางวัฒนธรรมแบบไหน ที่สามารถสร้างความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ให้กับผู้คนได้บ้าง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดนตรี เรื่องเล่า อาหาร ศิลปะ หรือแม้น้ำใจไมตรี
แล้วเราในฐานะคนคนหนึ่งหรือสังคมจะสามารถสร้างสรรค์ หรือส่งต่อเสียงเหล่านั้นออกไปสู่โลก เพื่อสร้างความเข้าใจ ความรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เรามองลึกลงไปในคุณค่าของวัฒนธรรมรอบตัวเราจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่มองเป็นสินค้าหรือเครื่องมือสร้างชื่อเสียง แต่ในฐานะที่เป็นเครื่องมือสร้างความเป็นมนุษย์ร่วมกัน สร้างความเข้าอกเข้าใจ
ครับ
แล้วก็อาจจะช่วยเยียวยาความรู้สึกโดดเดี่ยวแปลกแยกในโลกปัจจุบันได้ การค้นหาแล้วก็ส่งต่อเสียงที่ทำให้รู้สึกเหมือนบ้าน จึงอาจจะเป็นภารกิจทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดก็ได้นะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวซอฟต์พาวเวอร์ผ่านเสียงเพลงของต้นข้าวสุปรียา จากแหล่งข้อมูลที่เรามี ก็คงจะให้แง่มุมและความเข้าใจใหม่ๆ ที่น่าสนใจไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนมุมมองในวันนี้มากครับ
ยินดีเสมอค่ะ เป็นหัวข้อที่ทั้งน่าสนใจแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมากค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สุริย ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา